กระเป๋ากะใช้ของปลอม มึงคือผยองมาเลือกโซฟาหลักแสนละอีนางอันนี้แหมใส่ละใส่ละผู้ใดว่าให้ฉันอย่ามายากนำหน้าบ่ได้ซื้อให้ใส่แหมนี่เด้แคชเชียร์ผู้ใดล่ะเตี้ยๆยืนอยู่หม้องหันแหม
แหม ฉัน แหม กูนี่ล่ะลากกูมาเชือดอีกแล้วพ่อกับแม่ว่า
กะบอละจ้าพามายังเปิดหูเปิดตาซื่อๆแต่ก็ได้ยินข่าวลือว่าลูกชายเจ้าอยากเปลี่ยนโซฟาใหม่เบิ่งไปเบิ่งมาก็สวยถูกใจมื้อนี้จักจังไดออกบ้านตั้งแต่เก้าโมงจะว่าฮอดบ่ายสามบ่ทันได้เข้าเฮียนอยู่เลาะไปสามหม่องแล้วจ้าพากันไปเบิ่งโซฟาอันนี้ก็สวยนะอันนั้นก็สวยนะแต่ราคามันเวอร์เกินไปหมู่เจ้าว่าจังไดซอยข่อยเลือกแหน่พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นมักโทนสีขาวดูสะอาดตาหันมาถามลูกสะใภ้ว่าเธอมักตัวใดเลือกเลยเลือกเลยเว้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 ยมันยังล่ะตัวน้อยๆขนดำๆหาเฮ็ดหาทำไปเนาะลูกชายข่อยเป็นตาสั่งค่ะข่อยมักสุดนี่แต่ว่าอยากได้สีนี้แม่จ้า
ไม่ อยู่ ป้า เอาล่ะอย่าเฝ้าเถียงกันมานั่งคุยกันสักก่อนข่อยปวดหัว
พนักงานว่าแม่ย่าล่ะจะว่าจังใดข่อยตัดสินใจบ่ได้ข่อยพาลูกไปซื้อลูกอมก่อนเด้อพอตะยางกลับมาโย่ผู้ใดเปิดสปอนเซอร์ไว้ท่าข่อยคือดีแท้นี่ล่ะสปอนเซอร์ใหญ่เบาะแบะๆแล้วเปิดกระเป๋าเอาเงินคือบ่มีผันชีวา
ว่า เออ บ่
นี่นะคะของแถมเอาไปตกลงซื้อกันตอนใดสะใภ้มาตรวจบัญชี
ลูก
หมื่นลิงเก้าร้อยความอร่อยด้วยผลไม้จานเดียวนี่ละสำหรับขาโซฟาขอบคุณนะจ้าปอปูแม่ยานี่ไปรอบหน้าสิว่ามาอีกแล้ว
เสิร์ฟ นี่